เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ GTS นะครับนี่มาเล่นเกมที่มันชื่อว่า อะไรนะInfinite ปะ Infinite Adventure Infinite Adventure ครับ วันนี้เป็น Stand สองตัวเหมือนเดิมนะครับ การรีวิวนะครับ Stand สองตัวได้แก่ Betty แล้วก็ Gaster นะครับ ก็เป็น Gaster กิทเทลนะครับ แต่ว่าชื่อมันเขียนว่า Gaster มั้งนะครับสำหรับ สองตัวนี้วิธีการทำก็คือเอาคาร่านะครับจากคลิปที่แล้วนะครับคาร่า ทำไงเอากระดูกนะครับทำให้เป็น sand ก่อน แล้วก็ sand ก็ใช้มีดนะครับ ก็จะเป็น คาร่าต่อไปนะครับ การทำ Betty นะครับ เอาคาร่ามานะครับ แล้วก็ใช้เคียว Betty นะครับ ก็คือเคียวนี้ เนี่ยครับเคียวจะรูปร่างเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็การทำ Gaster นะครับ ก็ ใช้ sand กับ น่าจะเป็น Gaster Soul นะครับจะเขียนว่า Gaster Soul นะครับ รูปร่างก็เป็นไงจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมนั้นไม่มีภาพให้ดูนะครับ เพราะว่าผมนั้นทำแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ครั้งแรกนะครับ มันก็จะเป็นโหมดอย่างนี้ก่อน ซึ่ง โหมดเคียวกับโหมดอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็ใช้เคียวเลยก็ได้นะครับ ก็คลิกนะครับ ก็ไม่โดนนะครับ ก็เลยไม่มี damage บอกนะ อ่ะตัวนี้ก็ไม่ค่อยเก่งมากนะครับ มากด E นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการทิ่มเข้าไปนะครับใช้กวัดนะครับ ก็ตัวนี้ 95 นะครับ โอเค damage 95 ครับถ้าครับ ฟึบไม่โดน นี่นะครับ 95 ท่าแรก 95 นะครับท่าสองปั๊บ ไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องให้มันโดนก็ได้ เพราะว่า Betty เป็นตัวที่แบบว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับส่วนตัวนะครับท่าทีนะครับปึ๊บปล่อยขึ้นไปสองคืนนะครับ50นะครับ สองคืนครับกด Y ครับ โดด ปึ๊บ น่าจะประมาณ500มั้งครับ ไม่รู้อะ ครับเป็นการโดดนะครับ แล้วก็ท่า F นะครับ เป็น นี่ครับระเบิดวงกว้าง ปั๊บ ซึ่งไม่มี damage ให้ดูนะครับ ตัวนี้ค่อนข้าง bug เลยนะครับ ก็ท่าจริงครับ ฟึบโอเค ฟึบท่า H นะครับท่า H ก็ นี่ครับฟึบก็ ปัง เท่าไหร่เลย เท่าไหร่นะท่าเมื่อกี้ เท่าไหร่นะท่า Y อ่ะผมไม่เห็น มาเพื่อนผมบอกแป๊บเอาเถอะมันช่างมันเถอะนี้ไม่เป็นไร นี่ไปขึ้นไปขึ้น ท่า H ท่า H ท่า Z พุ่งท่า X box แล้วก็ท่า C กิ้ง ท่าV วับ แล้วก็ท่า B Gaster Buster นะครับ ไม่ เปิดได้รัวๆเปิดได้รัวๆ กดฟุบ ปุ๊บ ป้าบ ครับแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ Betty ก็สำหรับตัวนี้ครับไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้คาร่ายังดีกว่านี้เลย แต่ตอนนี้เลือดถึง1,000เลยนะอยู่กับคาร่ามากมาครับตัวต่อไปแกสเตอร์นะครับ เป็นแกสเตอร์กิเทลนะครับ แต่จริงๆมันเขียนว่าแกสเตอร์นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแกสเตอร์ธรรมดามัน แกสเตอร์ธรรมดามันพวกการโจมตีข้อมูลไม่ค่อยมีนะครับเขาเลยน่าจะเอากิสเตอร์ แกสเตอร์กิเทลมานะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เอาเป็นว่าวิธีการทำแกสเตอร์นะครับ ให้ใช้ขอย้ำอีกรอบนะครับ ให้ใช้ sand กับ gaster soul นะครับ โอเคเลือดถึง2,000เลยนะ ถือว่าถึงมาก ครับมากดคลิกเวลาการปล่อยกระดูกนะครับ damage ก็ไม่ระบุนะครับ เอาง่ายๆว่ามันก็ค่อนข้างแรงนะ ครับ ปึ๊บ ก็เบาอยู่ อ่ะมา E หน่อยแล้วกัน E เป็นการ นะครับคลื่นทีละ700นะครับแรงมากอันนี้ ถ้า R นะครับปึ๊บ เป็นการยิงดาวกระจายนะครับ อันนี้ไม่บอก damage นะครับ อันนี้ไม่แรงเท่าท่าอีกแต่ท่า E นะครับท่า T ครับยิงดัน ปุ๊บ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 ไม่บอก damage อีกแล้วนะครับ นี่ท่า R ไป ปุ๊บท่า E ก็ไอ้ท่า T ก็อันนี้ T ก็ยังกดไม่ได้อ่ะไม่ต้องกดก็ได้ อ่ะท่า E ไม่มีท่า Y U ไม่มี F นะครับ F เป็นการปล่อย Gas Buster นะครับ ทีละ650นะครับ แรงมากอ่ะถ้า J นะครับปุ๊บ Gaster Buster อีกรอบปื้50แค่50เท่านั้นนะครับ แต่ท่านี้แรงกว่า นี่ท่า H มันจะมี F นะครับ F Gaster Buster แล้วก็ H นะครับ เป็นการสีแดงนะครับ Gaster Buster สีแดงนะครับ แล้วก็ท่า J นะครับ นี่สีม่วงนะครับ ก็แรงพอตัวนะครับ Z เป็นการบินนะครับC เป็นการ dash V นั่นเป็นการ warp นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Gaster นะครับ มี E น่าจะ bug นะอันนี้ ผมว่าอันนี้น่าจะ bug น่าจะ bug อ่ะขอรีแป๊บ ครับ เราจะได้ลองใช้ท่า Z สุดหล่อที่ของเรานะครับ โอเค ปึ๊บ K Z นะครับ โอ้ ตรงนี้มี bone ด้วยว้าว ครับ ตรงนี้มี bone สำหรับท่านะครับก็มีE ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ R E F แล้วก็ H ก็ J ก็มีแค่นี้ มี Z ก็มี C มี V ปะ แล้วก็มีครับยิงการระเบิดนะครับ บัสเตอร์นะครับไม่ได้เหมือนเกมทั่วไปนะครับบัสเตอร์ไม่มีแกเตอร์นะ แกก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ gaster ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็เวลาเกิดสองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่มีแหล่งข้อมูลนะครับ ก็เป็นอะไรที่แย่อยู่นะครับไม่มีแหล่งข้อมูล ก็ค่อนข้างทำยากเลยนะ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ gaster แล้วก็ betty นะครับใครสำหรับตัวผมนะครับ betty เป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ว่า gaster ก็ใช้ถ่ายถือว่า PVP ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ